ดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้ค่ำคืนนี้ ก็วันนี้แหละ <laughs> แต่ค่ำคืนนี้ เขาคนนั้นของคุณน่ะ เขารู้สึกอะไรบ้างไหมนะเขาคนนั้นของคุณน่ะ ในค่ำคืนนี้เขารู้สึกอะไรบ้างไหมมันเหมือนกับแบบนอยๆเขายังไงหรือเปล่าเนาะ เขารู้สึกอะไรบ้างไหมเนี่ย ไหนดูซิ ขออนุญาตสับหลังกล้องนะ ในค่ำคืนนี้ เขารู้สึกอะไรกับคุณบ้างไหมนะจ๊ะ มาสับแล้ว ว้าว Four Wands สี่ไม้เท้า The Hangman Temperance ว้าว Ace of Cups Two of Wands King of Swords Ace of Swords Ace no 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 Seven of Pentacles Queen of Wands Four of Pentacles ในค่ำคืนนี้นะเขาเครียดอะ แม่หมอมองว่าเขาเครียดเรื่องครอบครัวเขาอะ แล้วเขารู้สึกอะไรกับคุณไหมอะเนาะต้องรู้สึกอยู่แล้ว เขารักคุณแล้วก็รอคอยที่จะได้มาเจอกับคุณได้มาtake action กับคุณ แต่ พอเขาส่องคุณแล้วเขาก็ดูเหมือนว่าคุณก็ no สน no care เขาอีก เขาก็เลยเครียดมากเลยมีปัญหา กับครอบครัวของเขาอาจจะเป็นครอบครัวแบบ พ่อแม่ลูกของเขาหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอะไรของเขาอะนะคะไม่ใช่ครอบครัวแบบคนรักของเขาก็ได้ แต่ในบางรายในบางกรณีก็อาจจะเป็นครอบครัวของเขาก็ได้ครอบครัวที่ เป็นสามีภรรยาของเขาอะนะคะ ก็เครียดพอแล้ว แล้วเข้ามาส่องคุณ คิดถึงคุณ คุณก็ไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับเขาเลยเขาก็เลยรู้สึกเครียดหนักเข้าไปไหน <laughs> หนักเข้าไปใหญ่นะก็ topic ของ เราในค่ำคืนนี้ก็คือเขารู้สึกอะไรกับคุณไหมอ่ะค่ำคืนนี้เขารู้สึกอะไรกับคุณไหมก็ยังมีความรักให้อยู่เนี่ยนะยังมีความรักให้อยู่เขาก็มีหลายเรื่องนะทั้งวันวันนี้นะทั้งเรื่องงานเรื่องปัญหานู่นนี่นั่นเรื่องเงินเรื่อง ปัญหาทางบ้านปัญหาเรื่องงานปัญหาต่างๆอะไรเงี้ยนะคะเขาก็หนักพออยู่แล้วแต่ว่า เขารู้สึกอะไรกับคุณไหมเขารู้สึกอยู่แล้วเขารักคุณอยู่แล้วนะคะมันเป็นความรักอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยู่ในใจเขาน่ะแต่ว่าเพียงเขาก็ไม่ได้บอกคุณเท่านั้น ก็แค่เข้ามาส่องคุณแอบส่องคุณดูคุณก็ไม่เห็น มันเหมือนกับว่า คุณก็ไม่ได้โพสต์ story อะไรเกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยเนาะก็เลยรู้สึกแบบ หน่อยๆนิดนึงเอาแต่ก็ไม่ได้บอกอีก ก็ไม่ได้ทักหาว่าเออเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเนาะเขาอาจจะกำลังเครียดอยู่ในค่ำคืนนี้นะคะเขาก็รู้สึกอยู่นะเพราะมันมี Ace of Cup เนี่ย มันมีใบเนี้ย Ace of Cup อยู่ก็คือรักอยู่เหมือนเดิม รอคอยอยู่เหมือนเดิม ส่องอยู่เหมือนเดิม นั่นแหละรักและคิดถึงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละไม่มีอะไรหวือหวามากกว่านี้ เพราะว่าเขาอาจจะเครียดเครียดอยู่ก็ได้นะคะ คุณอาจจะ โพสต์ story ส่งกำลังใจให้เขาก็ได้นะโอ้เขาจะได้มีกำลังใจไงคุณนะทีนี้มาดูซิฟังใจ มาดูฟังใจ ฟังใจว่า ในใจของเขาอะ รู้สึกอะไรกับคุณ บ้างอีกนะคะ เขารู้สึกอะไรกับคุณบ้างอีกนะ ในใจของเขานะคะดูไพ่ฝังใจนะจ๊ะ ว้าวเขาก็รักคุณไงในใจของเขาอะนะคะ รักคุณนะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยนะ แบบมันยังแบบมารักกันนัวเนียนัวเนียอะไรกันยังไม่ได้น่ะโอ้มันก็สถานะแตกต่างกันอยู่ หรือว่าต้องสร้างระยะห่างหรือว่า มีความระยะ ทางไกลห่างกันอะไรเงี้ยไกลกันอยู่ไกลกัน หรือยังไม่ได้ พูดคุยอะไรกัน นะ แต่ว่าในใจเขารู้สึกอะไรกับคุณหรือเปล่าเขาก็รักคุณนั่นแหละยังรักอยู่อะไรแบบนี้ เออ แต่ว่ามันเป็นร่มสีเทานี่ไงคุณนะมันเป็นร่มสีเทาเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ ตอนนี้เขาทักหาคุณไม่ได้มาหาคุณไม่ได้ยังพูดยังบอกอะไรไม่ได้ในตอนนี้นะคะ แต่คุณน่ะอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา เลยนะจ๊ะคุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาแหละเขารักคุณอยู่ตลอดเวลาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา สบายใจได้ เขาไม่มีใครหรอกมีแต่คุณนั่นแหละ แต่ว่าเขาอาจจะเครียดๆหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้ ส่งข่าวให้คุณได้รู้ไงนะเนี่ยอยู่ในกรงทอง เพราะว่าเขาอะ ติดอยู่ใน ปัญหาอะไรต่างๆ มีความเครียดมีความ นอยอยู่นะคะ โจโฉก็คือยังหาทางออกไม่เจอให้กับชีวิตของเขาอะนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็คลั่งคลุ้มคลั่งนะเขารักคุณเป็นทะเลใจ ทะเลใจนี่หมายถึงว่าค่ำคืนนี้เขาก็ คลั่งรักคุณเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังเป็นร่มสีเทาอยู่คือ ยัง action กับคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าอ่ะ ทำไมดูกี่คลิปกี่คลิปเนี่ยก็ action ไม่ได้ action ไม่ได้มันเป็นยังไงฮะ เออมาดู ให้ไพ่ Romance Angel นะคะ มาบอกถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ในวันข้างหน้าเนาะดูกี่คลิปกี่คลิปก็ action ไม่ได้ action ไม่ได้อยู่นั่นแหละนะคะโอ้เดี๋ยวดูซิว่าไพ่ Romance Angels นะคะ จะมาบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขานะค่ะ Codependency ก็คือแบบ มันอยู่ห่างไกลกันนะต่างคนต่างอยู่คนละมุม คนละทิศคนละแดน หรือว่าอาจจะไกลกันต่างประเทศต่างแดนต่างจังหวัดอะไรก็ว่าไปว่าไป หรือถ้าอยู่หมู่บ้านเดียวกันอยู่คนเดียวกันอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันก็ต้องสร้างความระยะห่างนะคะ แต่ว่าคุณก็คิดถึงกันอยู่เสมอเขาก็คิดถึงคุณเสมอนะ คุณกับเขายังมีความคิดถึงกันยังมีความติดอยู่ในภวังค์แห่งความรักซึ่งกันและกันอยู่เออก็รักกันนั่นแหละนะ ต่างคนต่างรักกันนะคะ attraction ก็คือ คุณกับเขามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมากนะ แต่ว่าก็อยู่มุมใครมุมมันอย่างว่าแหละนะ อยู่คนเดียว เขาก็อยู่คนเดียวเขาก็ปลีกตัวออกมา อยู่คนเดียว เขาชอบเวลาที่เขาอยู่คนเดียว เพื่อที่เขาจะได้คิดถึงคุณอย่างเต็มที่นะ เพราะว่ามันมีพลังของความแบบคิดถึงกันมากเลยทีเดียว ว้าว Keep your relationship a charm ก็คือคุณกับเขาอะแม่หมอมองว่าใบเนี้ยนะ ที่มันควบคุมไปหลาย ๆ ใบอะนะ ควบคุมไป คือคุณกับเขาอะมีความคิดถึงกันและ action กันในจิตวิญญาณ บางรายใน action แบบมโนเลยนะ เออ เขามโนถึงคุณแล้วก็ นั่นแหละ เอ้ย <laughs> เขินอะนั่นแหละ ก็แบบได้รักกันอะได้รักกันในจิตวิญญาณได้รักกันแบบ ต่างคนต่างอยู่แต่รักกันอะแล้วก็มีมโนถึงกันคิดถึงกันมาก โอ้ยนั่นแหละ นั่นแหละ มโนนั่นแหละ นะ รู้กันรู้กัน <laughs> นะคะ จริงนะคะ คุณกับเขาอะแล้วคุณกับเขาก็รู้สึกถึงกันด้วยนะคะ เวลาเขามโนถึงคุณ คุณก็รู้สึก เอ๊ะ เอ๊ะอะออ้าวอะไรนี่ เกิดอะไรขึ้นกับฉันอะไรเงี้ย <laughs> มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณโอ้ยสงสัยเขาอยากออกใบนั้น เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ ดูซิ I know I messed up everything นะคะ ฉันรู้นะว่าฉันไม่สามารถ take action อะไรได้ในตอนนี้ Hide behind material thing นะ ฉันแบบ ไม่อาจบอกคุณได้ ไม่อาจบอกใครได้ ก็เลยซ่อนตัว จากอะไรบางอย่างไม่ให้คุณรู้ I wish I could take back my words นะคะ ก็คือแบบ ฉันอยากที่จะกลับมาทำใหม่อ่ะ ทำ action ใหม่อะไรอะไรก็ได้ที่แบบอยากจะ action กับคุณอะใหม่ ฉันอยากจะทำมันได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออ You were the best thing in my life เนี่ยเขาเพิ่งรู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่เขารักมาก ๆ เขาเพิ่งรู้ตัว จริง คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรแบบนี้นะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณอีกนะคะ The timing just was not right for us นะ มันเป็น แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาเนาะ มันยัง take action ไม่ได้อะยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ใช่เวลา ยังไม่ใช่ตอนนี้อะตอนนี้เขา take action ไม่ได้แง่แง่แง่เนาะ I am becoming a better person ก็คือแบบ แต่เขาจะพยายามทำนะ เขาจะพยายามเคลียร์ปัญหา เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันคลี่คลาย แล้วก็แบบได้ take action กับคุณโดยเร็วนะคะ I wish I could share my good news with you เนี่ยเขาก็หวังว่าเขาจะได้แชร์เรื่องราวใหม่ๆกับคุณ ในโลกโซเชียลให้คุณได้รับรู้ เขาอยากจะพูดคุยกับคุณในเรื่องใหม่ๆ เอ้ยไปไหนมา คุณไปไหนมา ผมไปไหนมา ฉันไปไหนมา อะไรแบบเนี้ยนะ แบบ ฉันวันนี้ฉันทำอย่างนี้เขาก็อยากจะอัปเดตให้คุณได้รับรู้นะคะ I want to tell you how I feel นะ ฉันต้องการที่อยากจะบอกคุณนะ ฉันต้องการบอกความรู้สึกกับคุณอะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา โอ้ ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random ในค่ำคืนนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้คือในค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี